เฮ้ ฉันเห็นวิดีโอเกม MMORPG สุดเจ๋ง บน YouTube TikTok คอมมูต่างๆ และผู้คนมากมายกำลังรอค้นหาเพื่อนร่วมทีม มีหลายพันคนเลยใช่ไหม ค้นหาโค้ด ภาพหน้าจอ วิดีโอของเพื่อนร่วมทีม ดูเหมือนว่าเกมนี้สนุกมาก ใช่ มันดีจริงๆ ศิลปะและตัวละครในเกมนี้ ยิ่งใหญ่และหล่อเหลา จริงเหรอ เออ น่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวจะไปลองเล่นดู เกมนี้มีชื่อว่าอะไรนะ ขออีกที ชื่อของเกมคือ Tarisland Tarisland เป็นเกม MMORPG สุดคลาสสิกที่สามารถเล่นบน 2 แพลตฟอร์มได้ ทั้งบน PC และมือถือ พร้อมด้วยฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย เช่นการจู่โจม อาชีพที่หลากหลาย และแผนที่การสำรวจขนาดใหญ่ Tarisland ได้รับความนิยมอย่างสูงทั่วโลก และยังจัดงานแถลงข่าวที่ได้รับการสนับสนุนจากอินฟลูเอนเซอร์ในวงการเกมอีกด้วย นอกจากนี้เซิร์ฟ test ของ Tarisland ยังได้รับความนิยมอย่างมากในสตรีมมิ่งมีเดียในยุโรป สหรัฐอเมริกา และอินโดนีเซีย ได้รับการยกย่องจากสื่อทั่วโลกมากมาย ในนิทรรศการโคโลน ฉันเชื่อว่าเกมนี้จะได้รับความนิยมโด่งดังในประเทศไทยเช่นกัน เหตุผลที่ Tarisland เจริญรุ่งเรือง ก็เพราะว่าสามารถเล่นได้ทั้งบน PC และโทรศัพท์มือถือ แน่นอนว่าเอฟเฟกต์ภาพและกราฟิกของเกมดีมากเช่นกัน และดนตรีประกอบของเกมก็อลังการมากอีกด้วย เพราะผู้กำกับเพลงคือ Russell Bower เขาผลิตเพลงสำหรับเกม Blizzard และทำหน้าที่เป็นผู้ตัดต่อเสียงให้กับ Warner Bros. Animation Company ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ มีเกมที่สามารถสร้างรายได้ได้ พวกเขาได้ประกาศเราคือกัปตัน Tarisland เมื่อเดือนที่แล้ว และผู้ใช้จำนวนนับไม่ถ้วนได้รับเงินจริง ตอนนี้มีประกาศค่าหัว Dragon Raid ที่มีน้ำหนักมากมายยิ่งขึ้น และโบนัสล้านดอลลาร์แล้วฉันสามารถหาเงินจากการนอนอยู่ที่บ้าน โดยไม่ต้องทำงานได้หรือไม่ เดี๋ยวนะ Tarisland Super และซีบิงกิวแป้งสามป่องได้ประกาศเข้าสู่ Tarisland และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับค่าหัว Dragon Raid เหรอ ใช่ นี่คือเหตุผลที่ Tarisland มีชื่อเสียงมาก หลายคนกำลังจัดตั้งทีม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ทีมชั้นนำบางทีม บอกว่าพวกเขาต้องการแข่งขัน PK กับซีบิงและแป้งสามป่องในเกม หรือไม่ก็รวมทีมกับพวกเขาเพื่อต่อสู้กับบอส ฉันก็ชอบแป้งสามป๋องและซีบิงมากเหมือนกัน แต่ก็อยากเอาชนะแป้งสามป่องในเกมมากกว่า ไม่สิ ฉันไม่อยากถูกคนอื่นทิ้งไว้ด้านหลัง ต้องรีบศึกษากิจกรรมนี้แล้ว น่าสนใจใช่ไหมล่ะ อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้า โดยใช้ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปของฉันตอนนี้เลย